กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่น้องนิวนะพี่น้อง ซึ่งในมื้อนี้แม่น้องนิวกะสิพาพี่น้องไปเบิ่งต้นไอศครีมเนาะ ไปอัปเดตต้นไอศครีมหลังจากที่เฮาปลูกในช่วงก่อนนะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้เคยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อเนาะ ตั้งแต่ถ่ายอยู่ช่อง Thip channel เนาะ <laughs> แม่น้องนิวก็ยังบ่ทันได้ถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าหลังจากที่เฮาปลูกไปแล้วเป็นจั่งใด งามบ่ ต้นใดยัง ต้นใดตายเนาะ ต้นใดใหญ่แน่ เป็นตาสิได้กินบ่เนาะ กะไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะพี่น้อง บริเวณที่เฮาปลูกกะนี่เนาะพี่น้อง ก็จะมีอยู่แถวๆนี้เลยเนาะ หน้าบ้านแม่น้องนิวเองเนาะ ปลูกไว้นี่ห่างบ้านอยู่เนาะ เพราะว่าต้นไอศครีมนี้เวลามันใหญ่มันก็จะต้นประมาณส่ำนี้เนาะ แต่ว่าบ่ประมาณนี้เนาะ ประมาณ 6 เมตรเนาะ ตามที่แม่น้องนิวเบิ่งในคลิปเนาะ ก็จะเฮ็ดให้มันเป็นพุ่มใหญ่หลาย ก็เลยต้องได้ปลูกใกล้ๆเฮือนแน่เนาะ ก็จะปลูกไว้ประมาณหน้าบ้านส่ำนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็จ่งเป็นแลวทางไปไว้ให้พอได้ให้น้าบ่าวเที่ยวเนาะ เพราะว่าเฮือนเพิ่นอยู่ทางในพุ้น ต้นเฮาก็สิปลูกอ้อมๆไปทางนี้ ตอนนี้ก็ต้นไอศครีมเฮานี่ได้ประมาณ 2 เดือนปลายแล้วเนาะ 2 เดือนปลายๆเนาะพี่น้อง สิให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าใหญ่ส่ำใด นี่พี่น้อง แต่ว่าต้นนี้หั้นมื้อก่อนหั้นงัวหั้นบุหัวเนาะ บุหัวหมุนหมดเลย แต่ว่ามันบ่ได้กินดอกเนาะ ต้นไอศครีมหั้น คือมันเข้าไปกินหญ้านี่หั้น เพราะว่าหญ้าอยู่ในหั้นมันดกเนาะ แล้วมันก็มันบุเข้าไป ก็ไปเหยียบต้นอันนี้เฮา ไม้ยังก็ออกหมดเลยเนาะ นี่ใหญ่เติบเลยพี่น้อง แต่ก่อนเฮาเอามาปลูกหั้นเป็นต้นน้อยๆ แล้วๆเนาะ บ่ได้ใหญ่ปานนี้ แล้วก็แบบว่าอันเหี่ยวๆเนาะ น้อยๆ ใบก็บ่ได้แข็ง บ่ได้นี่ปานนี้ ตอนนี้ใบมันทั้งแข็งทั้งใหญ่เนาะ ส่ำนี้ก็ถือว่ารอดตายเลยเด้นี่ เฮากะเบี้ยก็ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ เฮ้ย ได้บ่เดือนหนึ่งเนาะ แล้วก็เอามาปลูกนี่ก็ได้ประมาณ 2 เดือนกว่าๆแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าปลูกก่อน ปลูกช่วงเฮาดำนาแล้วเนาะ แม่นบ่ ประมาณนั้นเนาะพี่น้อง ช่วงเดือน 6 ปลูกต้นนั้น นี่ก็มาเสริมหัวมาอีกเนาะ นี่ อันนี้สำหรับต้นที่ 1 เนาะ เป็นต้นที่ 2 ต้นนี้งามพี่น้อง ใหญ่เนาะ แต่ว่าเริ่มยาววิดไม้เนาะ จั่งใดก็สิได้เอาไม้มาเติมอีก งามๆพี่น้อง ปลูกไว้นี่เนาะ เฮาก็บ่ได้ค่อยคั่วอิหยังหลาย มีตั้งแต่เสียหญ้า เสียหญ้าแล้วก็เอาฝุ่นมาใส่ คือสิเนาะพี่น้อง หญ้ามันดก งัวมันก็จะมักจก แต่ว่ามันบ่กินต้นอันนี้ก็ยังไคอยู่ แม่น้องนิวคิดว่าต้นนั้นมันสิตายเนาะ เพราะว่าถืกกันงัวกัด งัวเหยียบ นี่ต้นที่ 2 เนาะ ตัวนี้ก็เอาไม้คันไว้อีก เพราะว่าไม้เก่าหังงัวเฮ็ดหักหมดเลยเนาะพี่น้อง หักไปเลย ต้นนี้หันต้นปลูกหันก็บ่อยากงามมาได้เนาะเพราะว่ามันเป็น ปลูกไปแล้วแล้วมันเป็นใบแดงๆหันๆเนาะพี่น้องแบบนี่คือแบบมันถือแดดแห้งแล้วมันหลวดเนาะแล้วก็มันก็ปงอยู่แต่ว่าบ่ปงแบบ บ่ปงซ้ำตัวอื่นเนาะอันนี้ฝุ่นก็เริ่มมืดแล้วสิได้เอาฝุ่นมาใส่แล้วเฮ้ยเนี่ย ฝนตกเนาะน้ำก็ไหลไปน้ำฝุ่นก็ได้ อันนี้ก็คือต้นที่สามเนาะพี่น้อง ที่สี่ต้นที่สี่นี่ก็งาม ตัวนี้อัดจนจ้ำหมดเลย งัว ยันงัวจกเนาะต้องได้แบบอัดแน่นในจักหน่อย นี่พี่น้องโอ้ยอยู่นี่มีต้นมะเงียวน้ำเฮ้ยต้นมะเงียวนี่ปะมันหล่น นี่พี่น้องต้นนี้ ต้นนี้ก็งามเนาะแต่ว่าใบยังคือเป็นใบอ่อนอยู่เพราะว่าโซล่าอยู่นี่จะบ่ค่อยแบบ อันมันถือคม มันจะห่มตลอดเนาะโซล่าเพราะว่าผากันแสงนี่จะถือแดดแต่เฉพาะยามเที่ยงเพลเนาะ คือแบบถ้าตะเวนบายๆไปก็อยู่นี่ก็จะเป็นห่มไหมเนาะ หมักสวนนี่ไว้ให้งัวกินนะพี่น้อง มันก็เลยแบบบ่ค่อยถือแสงไปได้เนาะ ต้นมันก็เลยยังเป็นอยากคือกกอ่อนอยู่ยังพันได้แก่ เป็นใบยัง สีต้องกอ่อนอยู่เนาะ นี่คือต้นที่สี่ ต้น ที่หานะวันนี้ ต้นนี้นะพี่น้อง อันนี้ก็งามอยู่ แต่ว่าโอ้ หลุดออกแต่ใหม่แล้วเนาะต้นนี้ ก็สิได้แป้งใหม่เมื่อเนาะพี่น้อง ก็ใหญ่เติบละสำหรับกก2 เดือน ไปเบิ่งกกที่หกบาทนี่ อยู่นี่เนาะกกที่หกกระปลูกไกลๆกันเนาะพี่น้องตามคำแนะนำของ ที่ศึกษาเบิ่งใน YouTube เนาะเพิ่นบอกว่า เวลาปลูกก็ให้ปลูกแบบไกลๆกันเนาะเพราะว่าต้นไอศครีมมีตัวผู้แล้วก็ตัวแม่เนาะพี่น้องถ้าว่าปลูกต้นเดียวเดียวเดียวก็จะบ่มีต้นมาผสมพันธุ์เนาะถ้าเป็นตัวแม่ก็จะเป็นตัวแม่ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะเป็นตัวผู้เนาะอย่าบ่ได้รวมอยู่ในต้นเดียวกันเนาะอาศัยแบบว่า เกสรมาผสมกันซื่อๆเนาะพี่น้องจนเกิดมันเป็นหมาก ต้นนี้ก็งามเนาะบนต้นนี้ปลูกน้ำลังแต่ว่างามๆพี่น้อง ต้นที่หกเนาะ ต้นไอศครีมของเฮา แม่น้องนิวก็อยากทาเบิ่งอยู่เนาะบัดมันใหญ่มันสิเป็นจังได๋ เพราะว่าแถวบ้านเฮานี่ยังบ่เคยมีเนาะ นี่เนาะสำหรับต้นที่หก ที่เจ็ดเนาะเนาะ ต้นที่เจ็ด ต้นนี้ปลูกน้ำลังสูดหมูเลยเนาะ ก็บ่อยากงามปานใดก็งามอยู่ พออยู่นี่มันก็ไก่ห่มเนาะพี่น้องนี่ไก่ห่มหมักสวนเนาะมีแต่หมักสวนตกเต็มหมด เลย ก็เอามาปลูกเนาะพี่น้องแต่ว่ามันบ่ค่อยใหญ่แต่มันเป็นน้ำยางเนาะ มีหมดมีแมงกัดเนาะ เต็มเลยพี่น้อง แล้วก็มีอยู่นี่เนาะสองกกเนาะแต่ว่ามันตายเนาะพี่น้องเพราะว่ามันน่าจะหึมหนามบ่หรือว่าจังไดบุ ตอนแรกๆก็งามอยู่แล้วต่อมาพอตายเนาะ พี่น้อง อันนี้ก็คือต้นไอศกรีมของเฮาเนาะ ต้นสำหรับปลูกได้ 2 เดือนก็สิใหญ่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ถ้าว่าต่อไปเมื่อยามฝนหรือว่าอันนั้นก็สิคอยแบบว่าใหญ่ไปอีกเนาะ ตอนนี้ก็ยังหากะได้ส่ำนี้เนาะ ก็ถือว่าใหญ่ก็รอดตาย แล้วก็คือเอื้อยทิพย์เพิ่นส่งมาบอกเนาะว่าพี่นพให้แบ่งปันให้ทีมงานเนาะไปปลูกเนาะ ลองเบิ่งเนาะว่าสิแบ่งเพิ่นคนละสองต้น ต้นนั้น พอดีว่าพ่อน้องนิวปลูกเบิดก่อนเนาะ ก็เลยว่าบ่ได้แบ่ง <laughs> ก็มีแต่แบ่งในผักหวานไปให้เพิ่นเนาะ ตอนนี้ในผักหวานเฮาก็ยังบ่ทันได้ปลูกเนาะ แต่แม่น้องนิวยังบ่ได้ไปเบิ่งเนาะว่าเหลือจักต้น เพราะว่ามันก็มีตัวออกแน่แล้วก็บ่ออกแน่เนาะ ก็สิได้ปลูกในตอนต่อไปเนาะพี่น้อง พี่น้อง อันนั้นก็เป็นสำหรับต้นไอศกรีมเนาะ ไปเบิ่งต้นมะเขือกินใบเฮาเนาะพี่น้อง ตอนนี้เป็นหมากแล้วเนาะ แต่ว่าต้นนี้พ่อน้องนิวสิเอาไว้เฮ็ดแนวเนาะ จะบ่ได้เก็บมากิน เพราะว่าเก็บไปกินหลายหมากเลยเนาะ แต่ว่าแม่น้องนิวยังบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ต้นนี้ก็เลยว่าเอาไว้เฮ็ดแนวก่อนเนาะ ถ้าว่ามันเป็นหมากมาใหม่ก็จั่งสิถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่ากินจั่งใด เฮ็ดจั่งใดกิน แต่ว่าเด้ ต้นมะเขียบล้มทับ <laughs> นี่ หมากนี้สิเอาไว้แนวเนาะ มะเขือกินใบ ยังเหลือบ่หลายต้นปานใด เพราะว่ามันแบบ บ่ฮู้มันเป็นนำหยังเนาะ ด้วงกินนำแน่ แล้วก็เปื่อยไปนำแน่ ตายไปนำ ตอนนั้นบักงามๆเนาะ หมากค่ะก็งามเด้ โอ้ นี่หมากตัวนี้เน่าแล้วเฮ้ยนี่ อยู่ซื่อก็เปื่อยเนาะ สิแม่นด้วงบ่หรือบ้งมากิน มันก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง ยอดมันแบบเป็นเหี่ยวๆ แล้วก็มีเม็ดๆ คือขี้บ้งนี่เนาะ แบบนี้ ยังบ่ตายเนาะพี่น้อง แต่ว่ายอดมันอะนะ มันก็จะแบบว่ากำลังมีดอกมีหยัง ยอดตายก็ตายไปเนาะ ยอดปลงใหม่ก็ปลงใหม่ เนาะพี่น้อง เมื่อก่อนหั้นแบะเข้ามาแล้วมันดึงเนาะพี่น้อง มันเครือมันขาดเนาะ ตัวนี้ยังบ่ทันได้แก่ มีหมากหนึ่งแม่น้องนิวเก็บไว้ ยังตัวมันแก่ ก็สิเอาไว้หวานเนาะ แต่เสียดายพี่น้อง หมากบ่ใหญ่เนาะ อันนี้แก่หมดเลยเนาะนี่ แต่ว่ายังบ่ได้เก็บเมี้ยน แบบนี้อันเกิดออกนอกเลยเนาะพี่น้อง แต่ว่าแม่น้องนิวยังบ่ได้มาเก็บ ตัวนี้หมากใหญ่ แม่น้องนิวก็สิเอาไว้เฮ็ดแนวเนาะพี่น้อง ยังบ่ทันได้กินจักเทื่อเนาะ แต่ปลูกมาแพงไว้อยู่ว่าย่านแบบ ย่านมันบ่ได้แนวเนาะ ก็เลยบ่ทันได้กิน หน่วยบักใหญ่บักใหญ่พี่น้อง ตัวนี้ใกล้สิแก่แล้วเนาะ แม่น้องนิวมาบายเบิ่งมื้อก่อนหั้นแข็งเลยเนาะ บีบเบิ่งบ่ได้อ่อนละ มีแต่สิเอาไว้เฮ็ดแนวก่อนเนาะ แล้วก็ปลูกใหม่จึงสิค่อยได้กินเนาะ หมากพี่น้องข้างนั้น นี่ เป็นหมากหลายอยู่ ดกอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นต้นผักหวานเนาะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดฮั้วได้ก่อนเนาะ ตอนนี้หั้นยังบ่มีเวลาได้เฮ็ดฮั้วเนาะ ก็เลยยังบ่ทันได้ปลูกต้นผักหวานเฮาเนาะพี่น้อง พร้อมปลูกได้แล้วตอนนี้ ตอนนั้นยังน้อยๆ ใบนิดสองสามใบเนาะ เฮาก็ยังบ่กล้าเอาออก ย้านเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ ตอนนี้พร้อมปลูกได้แล้ว นี่ต้นกล้วยเนาะพี่น้อง แต่ว่าต้นนี้หั้นต้นน่าจะเป็นต้นกล้วยงวงช้างเนาะ ที่แม่น้องนิวเคยได้ไปเมื่อก่อน แม่น้องนิวบ่เจอเนาะ ก็ใหญ่แล้วเนาะ ถอนยอด ถอนยอดออกมาเลยพี่น้อง ถอดยอดใหม่ กล้วยด่างเฮานี่ฮึบน้ำเนาะพี่น้อง จนเหลือง ช่วงหนึ่งกำลังไข่ๆมา นี่กำลังไข่มาหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็มันมีอีกต้นหนึ่งอยู่นี่ ใหญ่แล้ว ต้นนี้ถอดยอดเลยพี่น้อง พุ้นเนาะ ต้นนั้นก็งาม โอ้ ก็คงลมทับอีกแล้ว นี่เนาะ ฝนตกเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี้ เปียกซุ่มมื้อนี้ หากะล่มเมื่อคืนนี้ ต้นมะฮุ่งนี่ก็ได้ งามเนาะพี่น้อง มีต้นนี้เนาะที่งาม แล้วก็นี่ต้นงวงช้างเฮานี่พี่น้อง งาม ใหญ่ไวอีหลีต้นนี้นะ ใกล้ห้องน้ำเนาะ ก็เลยแบบถอดยอดตลอด นี่เนาะพี่น้อง โอ้ มะฮุ่งเฮานี่พี่น้อง บิดไปเลยเนาะเมื่อวานนี้ หน่วยหนึ่ง ยังอีกสี่หน่วย นะพี่น้อง อันนี้ก็แม่นการอัปเดตพืชผักสวนครัวที่มีพี่น้องแฟนคลับเนาะ เพิ่นส่งมาให้เนาะพี่น้อง ก็มีบางอย่างที่แบบว่ายัง แล้วก็บางอย่างที่ว่าตายไปเนาะ มันก็น่าจะเป็นย้อนสภาพอากาศแน่ แล้วก็คือเฮาปลูกนี่มันก็มีสัตว์มีหยังหลายอย่างเนาะ มากวน เป็นงัวเป็นแบะแบบซี้ บางเทื่อมันก็ฮักษาบ่รอดเนาะ เพราะว่าฮั้วฮาวก็ยังบ่ทันได้อยากดีคักปานใด งัวก็งัวพยุดแน่ ฮั้วเพียงเอิกเพียงแอวมันก็เต้นขวามได้เนาะ เขามากัดกินบางอย่างก็ตายไปนำเนาะพี่น้อง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะ ที่สนับสนุน บ่ว่าจะเป็นพืชผักผลต่างๆเนาะ แล้วก็เป็นเงินสนับสนุนครอบครัวของแม่น้องนิวที่ส่งมาผ่านทางเอื้อยทิพย์เนาะ เพิ่นก็นำเข้ามาใส่นี่เลยเนาะพี่น้อง อยู่ในสวนผักสวนครัวเฮานี่เลยเนาะ เพิ่นก็สิเฮ็ดฮั้วเฮ็ดฮาวอิหยังให้ใหม่เนาะ เพื่อให้แม่น้องนิวได้ปลูกผักปลูกดอกไม้เนาะ ก็ตอนนี้ก็กำลังกะเกียมเนาะ แล้วหลังจากที่เพิ่นกลับมาแต่พาแฟนคลับไปเที่ยวเนาะ เพิ่นก็จะแบบพาแบบเฮ็ดสวนแบบจริงจังเนาะ แล้วก็ไปเฮียนการเฮ็ดเกษตรเนาะ กะเฮาก็สิสามารถเฮ็ดได้แบบจริงจังเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือเฮ็ดไปตามความรู้ตามประสบการณ์ที่เฮามีมาเนาะ ยังบ่ทันได้เฮ็ดแบบตามบทเรียน หรือว่าตามแบบตามหลักการแท้ๆเนาะ กะค่อยพยายามค่อยปรับปรุงไปเนาะพี่น้อง กะคนก็จะพยายามเฮ็ดเนาะพี่น้อง ขอบคุณที่แนะนำแต่สิ่งดีๆเข้ามา สำหรับคลิปนี้แม่น้องนิวก็สิจบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับตอนนี้ สบายดี